สวัสดี เอฟ ซี นะคะ มาสรุปเลขนะคะ หลังหวยออกเนาะเข้าไม่เข้าก็มาสรุปกัน เพราะว่าเราหวยมันออกเบิ้ลเนาะ ก็ ขาดทุนกันไปย่อยยับอับปาง <laughs> โอเคเนาะเดี๋ยวแอดก็ ทวนล่างก่อนแล้วกันสองตัวล่างเนาะเพื่อนๆเห็นเนาะ อยู่ในชุดเด่นนะแต่เสียดายเป็นตัวกลับนะ หวยมันออกเอ่อ หนึ่งหนึ่งหกนะคะแล้วก็หนึ่งเจ็ดหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดเลยล่ะ ก็เข้าไปนะคะใน ตัวชุดเด่นเจ็ดชุด แต่มันไม่ตรงหลักแค่นั้นเอง <coughs> เพื่อน เสียดายมากเลย แต่แอดก็ไม่ได้เล่นหรอกเนาะ หมดแล้วสี แอดไม่ค่อยไม่ค่อยได้เล่นเลขสองตัวเท่าไหร่หรอก นะคะเจ็ดหนึ่งนะคะแต่แอดวางไปหนึ่งเอ้ย มันออกหนึ่งเจ็ดแอดวางไปเจ็ดหนึ่งเนาะ ส่วนสองตัว สองตัวบนก็ไปอยู่นี่ ชุดการทุนก็กลับอีกอะ หลักได้มาไม่กงนะ ดูนะชุด พอจับอ่ะเอ๊ะปากกาหมด อีตอนจับ เนี่ย จับตัวกลับนะแต่ว่าเวลาเวลาวางเต็มสูตรนี่ เข้าตัวตัวตรงไป สองตัวบนเนาะ สิบหน่วยแอดเข้านะแอดเข้าหกเห็นไหมเด่นสิบหน่วยบน วางศูนย์สองหก นะคะ ต่อมาก็จะเป็นสรุปสามตัวเนาะ เนี่ย แอดเข้านะคะคู่โต๊ดอย่างที่แอดบอก ที่ว่ามันมาในจากเลขเด่นเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูอันนี้เด่นนะ นี่นะคะ ที่แอดว่า สามสิบกระชุสามสิบสำนักแอดได้เด่น นี่ไงสามสิบ ได้เด่นหก เห็นไหมคะ เต็มกระดาษแล้วออกหนึ่งหนึ่งหกแล้วก็หนึ่งเจ็ด เห็นไหม เนี่ยเข้าสองตัวล่างเลยเนี่ย เพื่อนเห็นกันเนาะ เดี๋ยวแอดจะมาจับมันก็เลย เข้าไปหกหนึ่งนะคะ สามตัวไม่ต้องพูดเลยค่ะเพราะว่าแอดจะไม่จับ เลขเบิ้ลอย่างที่บอก แต่ถ้าคู่โต๊ดอะเข้าอยู่แล้วเพราะว่ามีหนึ่งหก ก็ สรุป ไม่มีตรงเลยนะคะ มีแต่ตัวกลับเนาะ ก็แอดก็ ขอ จบการสรุป เลขเอ่อหลังหวยออกนะคะ และแอดก็อยากจะบอก เอฟ ซี นะคะ ถึงจะมีน้อยก็จะบอกว่าแอดอาจจะแอดแอดจะหยุดลง งวดงวดต่อไปเนี่ยแอดจะหยุดเพราะแอดจะไปเที่ยวพักผ่อนที่สเปนสัก ครึ่งเดือน แล้วก็อาจจะบินต่อกลับไทยเลย อาจจะสองงวด แต่คิดว่างวดแรกเนี่ยไม่ได้ลงแน่นอนไอ้งวดเวันที่สิบหกเดือนห้าเนี่ย พฤษภาเนี่ยแอดขอหยุดพัก ไปพักผ่อนนะคะ ไปเที่ยวทะเลสเปน กลับมาก็ ถ้ามีเวลาอาจจะลงงวดของเดือนต่อไป แต่ว่าถ้าไม่มีก็แอดต้องบินกลับไทยด้วย ก็เดี๋ยวจะมาแจ้งนะคะ เดี๋ยวแอดไปเที่ยวแอดจะเอาคลิปสวยๆของประเทศสเปนมาลงให้ดูนะในในนี้ลงขั้นไว้เผื่อเพื่อนๆเข้ามาไม่ไม่เจอ ก็จะได้ดูรู้ว่าแอดไม่ได้อยู่นะคะ เพราะว่าแอดคงไม่มีเวลามานั่ง บวกเลขจับเลขแอดไปเที่ยวขอพักผ่อนสมองก่อนเนาะ เลขออกก็ บอกตรงเลยว่าไม่อยากเล่นเลยไปเห็นหวยออกแบบเบิ้ลๆน้ำหามเนี่ยเหนื่อย โอเคนะคะเพื่อนๆก็ขอบคุณ เอฟ ซี เพื่อนๆทุกคนนะคะที่เข้ามาติดตามเข้ามากดดู กดติดตามแอด คลิปหน้าก็อาจจะเป็นคลิปที่แอดไปพักผ่อนจะมาลงให้เพื่อนๆดูนะคะว่าประเทศของเขาเป็นยังไงบ้างเนาะปกติแอดก็อยู่เยอรมันอยู่แล้วล่ะ แต่แอดก็ไม่ได้เอามาลงในนี้เพราะถือว่ามันเป็นมันเป็นคลิปให้เลขเนาะ แต่ว่างวดขอหยุดพักงวดหนึ่งหรืออาจจะสองงวดแล้วแอดจะเอามาลงให้ช่วงหยุดพักคือเป็นคลิปที่แอดไปพักผ่อนนะคะ ก็จะถ่ายคลิปสั้นๆมาลงให้เพื่อนๆดูความสวยงามของประเทศ สเปนนะคะ ก็ขอจบแค่นี้นะคะ เจอกัน เดือนหน้าเลยแล้วกันเนาะพูดไว้ไว้ก่อน เว้นหนึ่งงวดแล้วจะเว้นสองงวดไม่รู้ เพื่อนๆกดเข้ามาดูแล้วกันเนาะก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะที่เข้ามาดูแอด สวัสดีค่ะ